ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนกำลังเนื้อหอมโดยการตกเป็นเป้าเสริมทัพของ 3 ทีมในพรีเมียร์ลีกขณะที่กองกลางรายนี้เตรียมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูล ดาวเตะวัย 29 ปีกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้และไม่มีการพูดคุยกับสโมสรเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนซึ่งลงเล่นนัดล่าสุดในเกมแพ้เรอัลมาดริด 0-1 ในแชมเปี้ยนลีกน่าจะต้องย้ายออกจากเมอร์ซี่ไซด์แน่นอนแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้และหลายทีมก็กระตือรือร้นที่จะคว้าตัวเขา แอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลและไบรตันเป็นบรรดาทีมที่ให้ความสนใจอดีตกองกลางอาร์เซนอลซึ่งจะนำไปสู่แผนในช่วงซัมเมอร์นี้ ไบรตันเคยสนใจที่จะคว้าตัวเขาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วแต่ก็ไม่ต้องการจ่ายค่าตัวเนื่องจากเขาสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีหลังจบซีซั่นนี้ นอกจากนี้สโมสรจากเซเรียอาก็มีความสนใจในตัวออกซ์เลดแชมเบอร์เลนซึ่งโอกาสลงสนามกับหงส์แดงถูกจำกัดอย่างมากเช่นกัน ดาวเตะจากอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตันกำลังโฟกัสไปที่การช่วยให้ลิเวอร์พูลจบในพื้นที่ท็อปโฟร์ก่อนที่เขาจะก้าวไปสู่เส้นทางใหม่ในอาชีพค้าแข้ง ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนลงเล่นให้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปไป 12 นัดในฤดูกาลนี้แต่หงส์แดงก็มีแผนที่จะยกเครื่องทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์หลังจากผลงานที่น่าผิดหวังซึ่งนั่นหมายความว่าโอกาสของเขาในทีมไม่มีทางดีขึ้นแน่ ปีเตอร์โอรุกจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าไม่ใช่ตำแหน่งกองกลางเพียงเท่านั้นที่เจอร์เก้น คล็อปเตรียมที่จะทำการปรับปรุงและยกเครื่องใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เขากำลังมองหาด้วยเช่นเดียวกัน มีความเป็นไปได้ที่เจลมาติบและโจโกเมสจะย้ายออกจากทีมถ้าหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามายื่นให้แก่พวกเขาและแน่นอนว่าคล็อปกำลังมองหาตัวแทนของสองคนนี้โดยเล็งไปที่การคว้าตัวยอสโก กวาเดียลปรากหลังสุดแกร่งจากอาร์เบไลป์ซิก ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่มีโอกาสมากกว่าทีมอื่นๆไปแล้วเนื่องจากผู้เล่นสนใจอยากที่จะย้ายไปเล่นอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษและตัวเขาเองก็เป็นแฟนของสโมสรลิเวอร์พูลและคล็อปก็คือกุนซือที่เขาต้องการอยากที่จะร่วมงานมากที่สุดอีกด้วย The Times รายงานว่าคนใกล้ชิดเจอร์เก้น คล็อปยืนยันซัมเมอร์นี้เตรียมผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ที่สุดที่สโมสรลิเวอร์พูลเคยมีมาไทม์สปอร์ตสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าคนใกล้ชิดของเจอร์เก้น คล็อปได้เปิดเผยว่าคล็อปได้ฟื้นคืนพลังของเขาแล้วและเขากำลังอยู่ในโหมดที่พร้อมที่จะทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำการต่อสู้แย่งตำแหน่งท็อปโฟร์มาให้ได้ในการแข่งขันที่เหลือจากนี้และดูเหมือนว่าเขาเองก็มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและเขาเข้าใจดีถึงปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนั่นก็คือผู้เล่นในตำแหน่งพื้นที่กองกลางของเขาและอายุค่าเฉลี่ยที่มากของผู้เล่นในทีมของเขา แน่นอนว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้ในเวลานี้ เนื่องจากเขามีผู้เล่นในจำนวนจำกัด และผู้เล่นหน้าตาเดิมๆ แต่จนกว่าจะถึงช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ คล็อปเตรียมงานใหญ่เอาไว้ที่จะปรับปรุงแก้ไข แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอีกด้วย ลิเวอร์พูลและแมนยูมีลุ้นหลังประธานเซลต้ายอมรับไม่อาจรั้งแข้งดาวรุ่งในซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2ทีมคู่ปรับแห่งศึกพรีเมียร์ลีกมีลุ้นในการคว้าตัวกาบี้เวก้ากองกลางดาวรุ่งของเซลตาบิโก้ขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ประธานสโมสรได้ยอมรับว่าเขาไม่สามารถรั้งนักเตะรายนี้เอาไว้ได้อีกต่อไป ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค แข่งวัย 20 ปีมีข่าวเชื่อมโยงกับหงส์แดงและยูไนเต็ดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของเซลตาและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเวก้าจะยังคงเหลือสัญญาในถิ่นบาไลดอสจนถึงปี 2026 แต่คาร์ลอส มูรินโญ่ประธานสโมสรก็ออกมาสารภาพว่า พวกเขาคงมีโอกาสอันน้อยนิดในการรั้งผู้เล่นคนสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ เราไม่ต้องการให้เขาย้ายทีม แต่เรารู้เรื่องข้อเสนอที่เขาได้รับมา และมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะจ่ายได้เพื่อรั้งเขาเอาไว้ต่อไป ดังนั้นนักเตะจะเป็นคนเลือกเอง และเราก็ต้องยอมรับมัน แต่สโมสรที่ต้องการกาบรีจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกยกให้เป็นตัวเต็งในดีลนี้ โดยที่ผ่านมาพวกเขาส่งทีมงานแมวมองไปดูฟอร์มนักเตะมาแล้วถึง 6 ครั้ง ในขณะที่ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีข่าวกำลังจับตามองอยู่เช่นกัน ซึ่งเจ้าหนูรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ ทันบูลิเวอร์พูลไหม สื่ออัปเดตโฟเดนพักนานแค่ไหน เดลิเมลสื่อเมืองผู้ดีอัปเดตความคืบหน้าอาการป่วยของฟิลโฟเดน มิดฟิลด์ทีมแมนซิตี้ซึ่งพลาดการลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือก นัดต่อกรกับยูเครนเมื่อวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม เนื่องจากต้องผ่าตัดไส้ติ่ง โดยระบุว่าสตาร์ทีมเรือใบสีฟ้า น่าจะต้องใช้เวลาพักฟื้นราว 4 สัปดาห์ เมลเผยว่าโฟเดนมีอาการไม่สู้ดีหลังเสร็จสิ้นการซ้อมเมื่อวันเสาร์ และในที่สุดเขาก็จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัด แม้จะไม่ชัดเจนว่าหากไม่ป่วย เจมส์ แมดิสันดาวเตะทีมเลสเตอร์ซิตี้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงกับยูเครนหรือเปล่า เนื่องจากพ่อค้าแข้งวัย 26 ปีถูกแกเรธ เซาเกตส่งลงบู๊ทางด้านซ้าย ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งโดยธรรมชาติของเขา แต่เป็นตำแหน่งของโฟเดนมากกว่า พร้อมกันนี้เมลระบุด้วยว่าโฟเดนน่าจะต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวราว 4 สัปดาห์ ก่อนจะกลับมาลงสนามได้ ซึ่งหมายความว่าเขาจะพลาดการลงบู๊ให้กับต้นสังกัดในเกมต่อไป ของศึกพรีเมียร์ลีกที่แมนซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลในวันที่ 1 เมษายนอย่างแน่นอน และจะกระเทือนต่อการพยายามป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกของสโมสรโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเจอร์เก้น คล็อปป์เห็นผลงานของลูกทีมลิเวอร์พูลในเกมทีมชาติ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันจัดไป 2 แอสซิสต์ในเกมที่ทีมชาติสกอตแลนด์เอาชนะทีมชาติไซปรัสไปด้วยสกอร์ 3-0 คอสตาซิมิคาสจ่ายลูก key pass สำคัญได้ 6 ครั้งในพื้นที่สุดท้ายในเกมทีมชาติกรีซชนะทีมชาติยิบรอลตาร์ไปด้วยสกอร์ 3-0 โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 1 ประตูกับทีมชาติอียิปต์ชนะทีมชาติมาลาวีไปด้วยสกอร์ 2-0 เคอร์ติส โจนยิง 1 ประตู 1 แอสซิสต์ให้กับทีมชาติอังกฤษ U21 เอาชนะทีมชาติฝรั่งเศส U21 ไปได้ด้วยสกอร์ 4-0 นาบีเกตาจัดไป 5 key pass ในเกมที่ทีมชาติกินีเอาชนะทีมชาติเอธิโอเปีย 2-0 อิบราฮิมา โกนาเต้ช่วยทีมชาติฝรั่งเศสรักษาคลีนชีทในเกมที่เอาชนะทีมชาติฮอลแลนด์ 4-0 จอร์แดน เฮนเดอร์สันได้ 1 แอสซิสต์ในเกมที่ช่วยทีมชาติอังกฤษเอาชนะทีมชาติยูเครนไปด้วยสกอร์ 2-0 ฟิล ทอมสัน ตำนานปราการหลังของลิเวอร์พูลยอมรับว่าไม่แปลกใจที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ไม่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุด แกเรธ เซาธ์เกตตัดสินใจไม่หนีบอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และเบนไวท์ในทีมชุดทำศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกเจอกับอิตาลีและยูเครนแม้ว่าทั้งคู่เป็นส่วนหนึ่งของทีมในศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ก็ตาม ผมไม่แปลกใจเลยที่เทรนต์ไม่มีชื่ออยู่ในทีม ริส เจมส์ฟิตพร้อมด้วยคีแรน ทริปเปียร์ ทอมสันกล่าว เจมส์หายจากอาการบาดเจ็บยาวและทริปเปียร์กลับมาท็อปฟอร์มอีกครั้งเทรนต์ฟอร์มไม่ดีนักตั้งแต่ฟุตบอลโลกการไร้ชื่อของเขาไม่ใช่เรื่องน่าตกใจอะไร ขณะเดียวกันไว้มีบทบาทสำคัญในการช่วยอาร์เซนอลลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยอดีตกองหลังไบรตันลงสนามไปแล้ว 36 นัดรวมทุกรายการยิงได้ 1 ประตูซึ่งทอมสันแอบเซอร์ไพรส์ที่แข้งวัย 25 ปีกลับถูกเมิน มันน่าแปลกผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับอาร์เซนอลทอมสันซึ่งติดทีมชาติอังกฤษ 42 นัดกล่าวเสริม ไว้เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเขาเป็นส่วนหนึ่งของฟอร์มอันน่าทึ่งของอาร์เซนอลการตัดสินใจไม่เรียกเขาไปนั้นค่อนข้างเซอร์ไพรส์เล็กน้อยแต่อนาคตเขาอาจกลับมาติดก็ได้ ยูโรสปอร์ตฟรานซ์รายงานว่าอิบราฮิมา โกนาเต้ให้สัมภาษณ์ถึงหงส์แดงว่าเมื่อคุณย้ายไปเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลมันก็มักที่จะมีคำถามที่คุณถูกถามเสมอว่าทีมต่อไปที่คุณจะย้ายไปเล่นด้วยนั้นคือที่ไหนเมื่อคุณประสบความสำเร็จกับที่นี่ แต่สำหรับผมเป้าหมายของผมก็คือประสบความสำเร็จกับที่นี่ทั้งกับระยะสั้นและระยะยาวและแน่นอนผมต้องการคว้าแชมป์มากมายกับที่นี่เมื่อผมตัดสินใจที่จะย้ายมาที่นี่แล้วผมก็จะอยู่ที่นี่ตราบใดที่พวกเขายังคงต้องการตัวผมมันก็แค่นั้น โรนัลด์ คูมันเทรนเนอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดเผยยังไม่แน่ใจว่าโคดี้ กักโปกองหน้าตัวเก่งจะฟิตพร้อมเป็นตัวจริงหรือไม่ในเกมพบยิบรอลตาร์วันจันทร์นี้ กักโปรวมถึงมัตไทเดลิกอยู่ในกลุ่มผู้เล่นหลายคนของทีมที่โดนไวรัสเล่นงานจนพลาดมีส่วนร่วมในเกมยูโร 2024 รอบคัดเลือกนัดแรกที่พ่ายต่อฝรั่งเศส 0-4 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ในการเตรียมทีมล่าสุดกักโปและเดลิกสามารถลงซ้อมได้ทว่าคูมันยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถส่งลงเล่นตั้งแต่นาทีแรกหรือไม่ คูมันกล่าวก่อนเกมในคืนวันจันทร์นี้ว่าในเบื้องต้นทุกคนสามารถเป็นตัวเลือกได้แต่เราจะรอดูว่ามัตไทเดลิกและโคดี้กักโปฟิตพอสำหรับการเป็นตัวจริงหรือไม่ กุนซือชาวดัตช์กระตุ้นในนัดนี้ว่าเราจำเป็นต้องเอาชนะนัดนี้ให้ได้เรามองดูสถิติและมันมีความแตกต่างมากมายระหว่างฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์นั่นคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเราจะเล่นแบบนั้นไม่ได้ ดีดิเย เดชองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสกำชับคู่เซนเตอร์หนุ่มดาโยอุปาเมกาโนและอิบราฮิมาโกนาเต้มุ่งมั่นพัฒนาและรักษาฟอร์มต่อเนื่องหลังถูกอวยยกใหญ่ อูปาเมกาโนและโกนาเต้ที่เคยเล่นด้วยกันสมัยเป็นดาวรุ่งในทีมอาร์เบไลป์ซิกกลายมาเป็นคู่เซนเตอร์ตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสในปัจจุบันหลังการอำลาทีมชาติของราเฟล วาราน ขณะที่มาร์เซล เดอเซยีอดีตกองหลังตราไก่ก็ชื่นชมฟอร์มการเล่นของทั้งคู่อย่างมากในเกมที่ฝรั่งเศสเอาชนะเนเธอร์แลนด์ 4-0 พร้อมอวยว่าจะกลายเป็นคู่เซนเตอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาลของทัพตราไก่ อย่างไรก็ตามเดชองรีบลดกระแสคำชื่นชมพร้อมย้ำให้คู่เซนเตอร์นี้มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไป มันมีจุดที่ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาทั้งสองเป็นผู้เล่นหนุ่มที่ได้เล่นเกมระดับสูงสุดในสโมสรเดชองกล่าว พวกเขาได้ไปฟุตบอลโลกแม้ว่าดาโยได้เล่นมากกว่าอีบูก็ตามพวกเขามีคุณภาพมากมายและนั่นจำเป็นอันดับแรกที่ต้องมีก่อนถูกนำไปเปรียบเทียบคนอื่นๆและต้องรักษาระดับการเล่นนี้เอาไว้ตลอดเวลา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ